Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean in.
ต่าย ชุติมาเคลื่อนไหวลงคลิปเที่ยวญี่ปุ่นน้องพิพิม-ป่าป๊าทิมทำเอาแฟนๆชมในความน่ารักของครอบครัวนี้สนั่นเป็นอดีตสามีภรรยาคนดังนะคะสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลกับนักแสดงสาวต่าย ชุติมา ทีปนาถนะคะที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็จะถูกจับตามองอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรักแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะอยู่สถานะความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยาเหลือเพียงสถานะความเป็นพ่อและแม่ของน้องพิพิมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ากระแสเชียร์อยากให้ทั้งคู่นะคะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็มีมากขึ้นหลังจากมีการปล่อยโมเมนต์ภาพครอบครัวมาให้แฟนๆนะคะได้เห็นอยู่บ่อยครั้งล่าสุดคุณแม่ต่าย ชุติมานะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมต่าย.ชุติมาด้วยการลงคลิปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะพร้อมระบุแคปชั่นเบรกชาวด้อมที่พายเรือเชียร์ให้มาม่าต่ายและก็ป๊าป๊าทิมน้องพิพิมกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งนะคะดังเอียดว่าชอบที่ baby พิพิมทำท่าเลียนแบบน้องหมาแม่ไปอีกเมืองนะจ๊ะพร้อมกับติดแฮชแท็กคว่ำเรือจ้าหลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาส่งเสียงเชียร์มากมายอาทิเช่นอันที่จริงไปพร้อมหน้าก็ไม่แปลกอะไรนะคะมีหลายคู่ทำเพื่อลูกทั้งที่เลิกกันไปแล้วไปแบบเพื่อนแบบพ่อแม่ไม่ใช่คู่รักเที่ยวให้สนุกนะคะไปด้วยกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นเพื่อนกันได้เป็นพ่อแม่ลูกยังต้องการโมเมนต์ครอบครัวนะคะถ้าครอบครัวแม่ไปกันก็ไม่แปลกมันไม่ใช่ปัญหาของครอบครัวแม่และพ่อแล้วก็น้องแต่ว่ามันคือปัญหาของคนอื่นค่ะไม่ต้องไปสนถึงแม้จะเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกการไปทำกิจกรรมร่วมกันเป็นครอบครัวไม่ใช่เรื่องแปลกน้องน่าจะชอบที่มีแม่อยู่ข้างๆช่วงโมเมนต์ของลูกและแม่น่าจะแฮปปี้ที่เห็นทุกช่วงโมเมนต์ของลูกด้วยตาตัวเองอย่ากลัวสายตาใครที่มองเข้ามาเลยแม่แค่คนที่เรารักก็พอพวกเราเชียร์อยู่ข้างบนเลิกลงเรือแล้วค่ะคว่ำไม่ได้แล้วแม่เอาเรือที่ไหนมาคว่ำคะแม่ แม่คว่ำเรือไม่ได้แล้วค่ะไม่มีเรือให้แม่คว่ำแล้วเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้พายแต่เชียร์อยู่บนบกปอลอยอยากเห็นรูปครอบครัวนะคะแม่พี่พิมพ์น่ารักหลงรักเด็กน้อยไปแล้วเราไม่ต่ายมาเล่นด้วยกันบ้างนะอีอีแม่คว่ำเรือด้อมเรากู้เรือมาจ้า ไปอีกเมืองแล้วนะเจอกันไหมแม่พ่อแม่คือบ้านของลูกกลับมาช่วยกันสร้างบ้านให้ลูกอยู่เถอะจะมาคว่ำเรืออะไรล่ะแม่ไม่มีเรือให้คว่ำแล้วค่ะ หนูพี่พิมพ์น่ารักมากค่ะแม่ต่ายชัดเจนค่ะแต่ก็ยังแอบเชียร์จนกว่าจะมีใครแต่งงานไปก่อนแม่ก็คว่ำเรือตลอดแต่ก็ยังอยากเห็นรูปครอบครัวนะคะ คำว่าคว่ำเรือมันช่างทำร้ายจิตใจฉันเหลือเกินจะได้เห็นรูปครอบครัวไหมคะพี่ต่าย
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ